สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะครับ ก็ได้ยอดกระถินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้แป้งล่ำเลยนะครับ ฝนก็กำลังตกเลยนะครับ ก็ได้มาหนึ่งตะกร้าก่อนนะครับ FC พอดีฝนตกนะฝนตกเก็บต่อไม่ได้เดี๋ยวเปียกนะพอดีแป้งล่ำก็รอกินด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเคลียร์หญ้าไอ้เคลียร์ฟางกองนี้ไปไว้ที่โคนต้นไม้ด้วย ไปลูกไป มานี่เร็ว นี่เร็วมานี่มานี่ เร็ว นะครับก็ได้มาที่หนึ่งตะกร้าก่อนนะครับ เอามาให้น้องกินก่อนนะครับนะ เอามาหนึ่งตะกร้าให้น้องกินก่อนนะครับ เป็น กระถิน นะครับถ้าฝนไม่ตกจะได้เยอะกว่านี้นะครับ พอดีฝนตก นะครับ พอดีฝนตก นะ เพราะว่าน้องกินกล้วยมันจะไม่น้องจะไม่อุ่นท้องเหมือนกับกินหญ้า กินกระถินพวกเนี้ยมันจะอุ่นท้องกว่า นะครับ ก็เลยต้อง ออกไปหา นะครับออกไปหามาให้แป้งล่ำ นะครับ แล้วก็จะเคลียร์ฟางตรงนี้ออกไปด้วย FC ก็ดูบรรยากาศแป้งล่ำไปเรื่อยๆก่อน นะครับ บรรยากาศการกินฟางไอ้กินกระถินนะครับ กินเร็วๆลูก นี่นะครับก็ กำลังกินกระถินเลยสนุกเลย กินไปหล่นไป นะครับ ฝนก็ตกก็ไม่ยอมเข้าไปอยู่ในบ้าน นะฝนตกก็ไม่เข้าไปอยู่ในบ้านนะแป้งล่ำเนี่ย นะครับ นี่ เดี๋ยวก็จะผมก็จะเคลียร์ขยะตรงนี้ไปด้วยนะ FC นะครับ นะ ก็ดูแป้งล่ำกินกระถินไปด้วยเคลียร์อันนี้ไปด้วย นะครับเคลียร์ฟางไปด้วยกันเลย นะครับ ถ้าว่าฝนกำลังตกเอาไปหุ้มต้นไม้นะครับกำลังสดชื่นเลย นะครับ เอาฟางไปลง นะก็ที่ทำมาจากความสะอาดคอแป้งล่ำเมื่อเช้าทำไม่เสร็จนะครับ เหนื่อยร้อน ลุยกันต่อเลยนะ FC
เมืองทางสิไป ยาวไกลพาใจอ่อนล้า เปรียบดังชาวเผ่ากุลา เดินป่าทุ่งนาแสนไกล ภูผาชัย หากท้อคงเดินบ่ไหว น้องมนคนดีคู่กาย ต้องไปให้ถึงฝั่งฝัน ภูเขาเหล็กไฟ แรงใจให้ชัยสู้ทน วันนี้อย่าได้กังวล ทุกคนขอจงเข้มแข็ง ยอทบ ขอใจอย่าได้อ่อนแรง ให้เรานั้นจงแข็งแกร่ง แข็งแรงดังราชสีห์ มีแห่งใจเป็นเพื่อนนำพา อดีตที่เคยผ่านมา วันนี้สัญญาจะไม่ยอมท้อ ขอบคุณ FC ที่มีน้ำใจเกินพอ วันนี้ชัยชัยสู้ต่อ ขอบคุณทุกกำลังใจ เส้นทางวัดใจ ชัยชัยจะไปให้สุด บางครั้งเส้นทางชำรุด สะดุดหลุมพรางล้มลง เมืองทางสิไป เบิ่งใจว่ากล้าหาญบ่ ส่งยิ้มให้ชัยสู้ต่อ อย่าท้อนะภูผาชัย มีแห่งใจเป็นเพื่อนนำพา อดีตที่เคยผ่านมา วันนี้สัญญาจะไม่ยอมท้อ ขอบคุณ FC ที่มีน้ำใจเกินพอ วันนี้ชัยชัยสู้ต่อ ขอบคุณทุกกำลังใจ เส้นทางวัดใจ ชัยชัยจะไปให้สุด บางครั้งเส้นทางชำรุด สะดุดหลุมพรางลงลง เบิ่งทางสิไป เบิ่งใจว่ากล้าหันบ่ ส่งยิ้มให้ชัยสู้ต่อ อย่าท้อนะภูผาชัย เบิ่งทางสิไป ยาวไกลพาใจอ่อนล้า เปรียบดังชาวเผ่ากุลา เดินป่าทุ่งนาแสนไกล ภูผาชัย หากท้อคงเดินบ่ไหว น้องมนคนดีคู่กาย ต้องไปให้ถึงฝั่งฝัน ภูเขาเหล็กไฟ แรงใจให้ชัยสู้ทน วันนี้อย่าได้กังวล ทุกคนขอจงเข้มแข็ง ยทบ ขอใจอย่าได้อ่อนแรง ให้เรานั้นจงแข็งแกร่ง แข็งแรงดังราชสีห์ มีแห่งใจเป็นเพื่อนนำพา อดีตที่เคยผ่านมา วันนี้สัญญาจะไม่ยอมท้อ ขอบคุณ FC ที่มีน้ำใจเกินพอ วันนี้ชัยชัยสู้ต่อ ขอบคุณทุกกำลังใจ เส้นทางวัดใจ ชัยชัยจะไปให้สุด บางครั้งเส้นทางชำรุด สะดุดหลุมพรางล้มลง เบิ่งทางสิไป เบิ่งใจว่ากล้าหาญบ่ ส่งยิ้มให้ชัยสู้ต่อ อย่าท้อนะภูผาชัย มีแฮงใจเป็นเพื่อนนำพา อดีตที่เคยผ่านมา วันนี้สัญญาจะไม่ยอมท้อ ขอบคุณ FC ที่มีน้ำใจเกินพอ วันนี้ชัยชัยสู้ต่อ ขอบคุณทุกกำลังใจ เส้นทางวัดใจ ชัยชัยจะไปให้สุด บางครั้งเส้นทางชำรุด สะดุดหลุมพรางล้มลง เบิ่งทางสิไป เบิ่งใจว่ากล้าหาญบ่ ส่งยิ้มให้ชัยสู้ต่อ อย่าท้อนะภูผาชัย
ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ฟางที่เอามาจากข้างในมันเปียกนะครับ เอามาเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วโล่งแล้ว นะแป้งล่ำก็กินกระถิน นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเอาฟางมาให้ แล้วก็ใส่กล้วยไว้ให้แป้งล่ำกินตอนเย็นๆ นะฮะก็โอเคครับ FC ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ